สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ สดชื่น แจ่มใสใจเบิกบานนะคะ เช้านี้มาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำ ฤดูฝนแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฤดูหนาวก็ผ่านไปแล้ว ฤดูร้อนก็ผ่านไปอีก ตอนนี้ต้อนรับความสดชื่นเบิกบานในฤดูฝนชุ่มฉ่ำนะคะ ขอให้ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปในวันนี้ มีแต่ความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสนะคะ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้ทำให้ความรู้สึกและความสบายใจอยู่คู่กับคุณในวันหยุดพักผ่อนในวันนี้นะคะ วันนี้นิชามาพร้อมกับไพ่ Oracle สำรับนี้ วันนี้ให้ไพ่สำรับนี้มาส่งพลังความสดชื่นสดใสเบิกบาน สิ่งไหนที่พี่ไพ่ต้องการเล่าเรื่องบอกถึงคุณคะ ชัยชนะ คุณชนะทุกสิ่งนะคะ ขอให้รู้ไว้ว่าความสดชื่น ความเบิกบาน ความสบายใจ จะนำพาให้เราชนะ และอยู่ในจุดที่สบายใจ คุณชนะทุกสิ่งนะคะ ขอให้รู้ว่าความสบายใจชนะทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อทำให้เราไปอยู่ในจุดที่เราสบายใจนะคะ สิ่งไหนสบายใจเราเลือกอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ สิ่งไหนคะที่จะทำให้คุณมีความสุข โอ้ เยอะไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ ข้อความไหนคะที่อยากจะให้คุณคืบหน้า สิ่งที่คุณเฝ้ารอและทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินหน้าและคืบหน้าต่อไป ทำทุกสิ่งด้วยใจรักและมุ่งมั่นทำต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเจริญก้าวหน้าและคืบหน้าในทุกๆวัน คุณผู้มีพลังของความเข้มแข็งและความเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและคุณสามารถจะทำให้อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ ทุกอย่างมันจะคืบหน้าและก้าวหน้าไปด้วยดีนะคะ ขัดสน สิ่งไหนที่ทำให้คุณขัดสน สิ่งไหนที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ทุกสิ่งมาเพื่อทำให้เรายกกำลังใจของเราขึ้นมา เพื่อทำให้เราหลุดพ้นจากความขัดสน เราจะไม่ขัดสนสิ่งใดหากเราโฟกัสที่ความเบาสบายใจ ความขัดสนจะคลี่คลายเบาบางไปนะคะ อย่ากังวลในสิ่งที่ขัดสน เพราะทุกสิ่งมาทำเพื่อให้หัวใจของเราเติบโตนะคะ อีกหนึ่งข้อความนะคะ พลังงานของคุณวันนี้เป็นอย่างไรคะ ข้อความไหนคะ ครูใหญ่ เพราะคุณเป็นพลังงานของครูใหญ่ ผู้เป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ ผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผู้ที่มีองค์ความรู้ และเป็นผู้ที่จะสามารถนำพาผู้อื่น นำพาองค์กร นำพาผู้ที่รัก นำพาลูกศิษย์ของคุณให้ไปอยู่ในจุดที่รอดพ้นจากอันตราย คุณเป็นครูใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์ ขอให้รู้ว่าคุณสง่างามและคุณทรงพลัง ขอบคุณที่ได้พบคุณในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ได้พบกับครูใหญ่ทุกๆท่าน ขอให้ท่านมีแต่ความสุขและความสมปรารถนาใต้สำรับเป็นโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ อยู่คู่กับพลังงานของคุณนะคะ สายลมจอย ความสบายใจ ความสดชื่น แจ่มใส จะพัดผ่านหัวใจของเรา ทำให้เรารู้สึกผ่อนเบาผ่อนสบายใจนะคะ ขอให้เป็นช่วงเวลาของวันหยุดที่ทำให้คุณสบายสบาย สายลมพัดผ่าน ยิ้มต้อนรับพลังงานใหม่ในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้สายลมจอย สิ่งไหนจะพัดพามาให้คุณได้ enjoy และมีความสุขสบายใจในวันนี้ ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุขนะคะ วันนี้นิชาให้ไพ่ทาโรต์อัลบั้ม มิสอัลบั้มของความคิดถึง ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องสิ่งใดที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้คะ ให้พี่ไพ่ guideline เป็นเพื่อน ฟังเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายสบายใจนะคะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่อง คุณกำลังคิดถึงสิ่งใดอยู่คะ สิ่งใดที่คุณกำลังคิดถึง พี่ไพ่เล่าเรื่อง บอกถ้อยคำบอกข้อความของความคิดถึง ความคิดใดที่คุณกำลังคิดถึงอยู่คะ ความคิดถึงใดคะ Seven of Wands คิดถึงความกังวลเรื่องงาน อย่าได้กังวลใจในเรื่องการงาน วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อน ให้เรื่องงาน หยุดพักไว้ก่อน ให้คุณผ่อนคลาย และยิ้ม พี่ไพ่อยากให้คุณยิ้มเพื่อผ่อนคลายแล้วสร้างพลังชีวิตใหม่ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ ความสดชื่นความเบิกบาน หยุดพักผ่อน หยุดเรื่องงาน หยุดกังวลใจก่อนนะคะ ให้เรื่องงานหยุด1วัน วันนี้เราจะอยู่กับความเบาสบายใจ ดูแลรักษาสุขภาพ ยิ้มและให้ความสบายใจกับตัวเองนะคะ สองดาบกำลังคิดและกำลังจะตัดสินใจในบางสิ่ง และคุณกำลังจะเลือกในเส้นทาง ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ตรงกับใจคุณจริงๆนะคะ คือเส้นทางที่คุณเลือกแล้ว คุณจะไม่กลับมาเสียใจทีหลัง เมื่อคุณตัดสินใจเลือกในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง จงมั่นใจและจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ ความเชื่อมั่นและความมั่นใจในตัวเอง จะทำให้เราสามารถตัดสินใจในบางเรื่องได้ด้วยตัวเราเอง หากสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับเรื่องใด ขอให้มั่นใจว่าคุณเอาอยู่ เพราะเป็นเส้นทางที่เราเลือกด้วยตัวเราเองนะคะ คุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจในบางสิ่ง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ บางครั้งบางปัญหาเราอาจจะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่เราชอบ และบางครั้งเราก็จะต้องเลือกในสิ่งที่เรารักมากกว่าสิ่งที่คนอื่นคิดนะคะ ขอให้เชื่อในความคิดของตัวคุณเอง เชื่อในเสียงหัวใจของตัวคุณเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณสามารถมีพลังที่จะเลือก และสิ่งที่คุณเลือกคือผลลัพธ์ที่คุณเลือกด้วยนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณเลือก ไม่ว่าเส้นทางไหนที่คุณเลือกขอให้วางใจ ทุกอย่างมีกระบวนการนะคะ ทุกอย่างมีกระบวนการ Nine of Swords ความคิดของคุณกำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจในความคิดในความสามารถของตัวเองนะคะ ไม่มีใครรู้ดีไปเท่ากับตัวคุณเอง อัศวินดาบ ผู้มีความหวัง มีความมุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยวที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ อัศวินดาบ คิดถึงแต่ความเจริญและคิดถึงแต่ความสบายใจ The Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหมุนเวียนไปตามวัฏจักรตามกระบวนการ ขอให้รู้ว่าหากสิ่งที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่ มันยังไม่มองเห็นทาง ขอให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมาในเวลาที่ใช่และเวลาที่เหมาะสม กงล้อวัฏจักรของชีวิตหมุนเวียนไปตามสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราคิดนะคะ ขอให้วางใจในกระบวนการ และขอให้คุณทำใจให้สบายสบาย ต้อนรับพลังงาน ต้อนรับสิ่งดีๆ สิ่งไหนที่เราทำไว้ สิ่งนั้นจะหมุนเวียนและหมุนมาบรรจบในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในเวลาที่เหมาะสม ขอให้คุณวางใจให้สมดุลและเหมาะสมกับความสบายใจนะคะ สี่ดาบ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้หยุดพักผ่อนเพื่อตรึกตรอง และใคร่ครวญถึงสิ่งที่ผ่านมา หากเวลานี้ยังไม่สามารถทำสิ่งใดได้ ขอให้หยุดพักไว้ก่อน หยุดพักความคิด หยุดพักร่างกาย ไม่สบายก็ขอให้พัก อย่ารีบเร่งเคี่ยวเข็ญตัวเอง ฟังเสียงหัวใจและฟังร่างกายของตัวเองนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ต้องหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้หยุดพักผ่อน ช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองจริงๆ วันหยุดพักผ่อน อยู่นิ่งๆ ทำใจให้สงบสบายใจ อยู่กับตัวเอง รักษาสุขภาพ และเข้าใจตัวเองนะคะ อีกหนึ่งข้อความ หกไม้คือความสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่น ขอให้ศรัทธาในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเลือก และสิ่งที่คุณตัดสินใจ ชัยชนะอัศวินผู้ไม่ย่อท้อและนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณ มาให้กับครอบครัว มาให้กับชุมชน คุณเป็นผู้ที่สามารถนำทางให้ผู้อื่น และคุณมีความสุขและความสบายใจ คุณคือชัยชนะ คุณคือผู้ประสบความสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ ชัยชนะอยู่คู่กับคุณเสมอ คุณประสบความสำเร็จใต้สำรับเป็น Seven of Pentacles จงมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่เป็นตัวคุณเองจริงๆนะคะ สั่งสมความรู้ สั่งสมทรัพย์สิน สั่งสมคุณงามความดี เชื่อมั่นศรัทธา คุณทำได้และคุณจะทำมันสำเร็จนะคะ คุณทำได้ คุณทำถึง ชัยชนะเป็นของคุณ คุณผู้มีชัยชนะ ชัยชนะเหนือทุกสิ่ง ครูใหญ่ และสายลมจอย ขอให้คุณเชื่อมั่นพลังงานของครูใหญ่ พลังงานของครุครูบาอาจารย์ พลังงานของผู้นำทาง ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่คุณหวังนะคะ เหนื่อยนักพักหน่อย วันนี้ให้ Number of God ส่งข้อความถึงคุณนะคะ Number of God ส่งข้อความให้กำลังใจ ผ่อนคลายวางใจสบายสบาย 111 การเจิมมาจากเบื้องบน คุณเป็นพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นพลังงานของครุครูบาอาจารย์ ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเป็น องค์ความรู้ของคุณ สามารถช่วยเหลือและสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโลกนี้ คุณได้รับการเจิมจากเบื้องบน ขอให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนพลังงานดีๆ ถึงคุณอยู่เสมอนะคะ คุณมีพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นครุครูบาอาจารย์ เป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ อีกหนึ่งข้อความนะคะ 7777 ความสวยงามที่เปี่ยมด้วยการเจิมจากเบื้องบน ขอให้รู้ว่าคุณงดงาม คุณสง่างาม คุณผู้ทรงคุณค่าในตัวเอง จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ขอให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่ในตัวคุณ คุณได้รับการเจิมจากเบื้องบน สิ่งดีๆ เมื่อคุณศรัทธาในสิ่งที่คุณเป็น และศรัทธาในสิ่งที่คุณคิด เชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณทำมา คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตและสมดังปรารถนา ขอให้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ